สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น การรีวิวที่โกนหนวด Panasonic อี เอส สี่ศูนย์สามสาม s นะครับ ก็เป็นที่โกนหนวดที่ส่วนตัวเนี่ยผมใช้มาได้ ประมาณประมาณเกือบจะ สี่ ปี น่าจะได้แล้ว แต่ว่า ผมซื้อใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ถามว่าซื้อใหม่เพราะว่าอะไรแค่แค่แค่เห็นว่าอีกตัวหนึ่งมันน่าสนใจ แล้วก็ มีมีคนเขาให้มาแหละจริงๆ แต่ว่าตัวนี้ก็ยัง เป็นตัวที่ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างชอบเลยแหละ ก็มาเริ่มต้นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า ประเทศไทยจะยังมีรุ่นนี้อยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้ผมซื้อเมื่อ ประมาณสัก สี่ ปีที่แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เริ่มต้น อันนี้ผมแกะแกะมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือเจ้าตัว ที่โกนหนวดที่เป็นตัวเอกของเรานะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จมาให้ ที่ชาร์จ จะมีตัวหัวหม้อแปลงค่อนข้างหนักอยู่ แล้วก็มีตัวหัว หัวจะเป็นลักษณะแบบเป็นสองรู สองรูแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้จะมีตัวหัวแปรง แบบนี้นะครับสำหรับทำความสะอาด แล้วก็ นี่ก็จะเป็น แมนนวล นะครับ Operating Instruction คู่มือการใช้งาน ก็มันก็จะเขียนอธิบาย นะครับ มีหลายภาษา โอเค ก็เป็นถุงผ้า อ่ะ ก็แนะนำฟีเจอร์มันนิดนึงเนาะ ตัวนี้เป็นแบบอย่างที่เอาให้ดูก็คือเป็นแบบชาร์จนะครับ ซึ่งถามว่าชาร์จได้ใช้ได้นานไหม ก็บอกว่านานมากครับ เพราะว่ามัน ผมชาร์จไม่บ่อย แต่ก็ อะไรอ่ะ ผมว่า มันค่อนข้างจะขึ้นอยู่กับว่าคุณโกนหนวดนานหรือเปล่านะ คือโดยส่วนตัวเนี่ย ผมว่า ถ้า คุณโกนหนวดแค่อย่างผมเนี่ย ผมอาจจะสัปดาห์หนึ่งอ่ะ ผมอาจจะใช้ไอ้นี่จริงๆแค่สัก สี่ครั้งก็ได้ สี่ครั้งนี้สมมติผมเปิด อะไรอ่ะ ผมเปิดหนึ่งนาทีนะ ก็โอ้ ค่อนข้างใช้ได้ ประมาณสัก สองเดือนได้อะโดยที่ผมยังไม่ได้ไปชาร์จใหม่ นะครับ ก็วิธีการชาร์จก็คือมันจะมีตัวเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องของตัวเป็นการโกนนะครับ ก็ โอเค เวลาจับก็คือจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีอันนี้เอาพลาสติกออกก่อน นี่พลาสติกหุ้มนะ ตัวนี้สามารถที่จะโดนน้ำได้นะครับ คือเราสามารถเปิดก๊อกน้ำแล้วก็เอาตัวนี้ไปจ่อได้เลยนะ แล้วก็อันนี้ผมชาร์จแล้ว เวลาจะใช้ก็คือมันจะมีตัวตัวนี้นะครับ ทำการดันเข้าไป มันก็จะ เปิดนะครับ ก็ไอ้ตรงหัวเนี้ยมันเป็นการหมุนแบบเอ่อ reverse สองทิศทาง สองทิศทางหมายความว่าอะไร คือมันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตามที่มันเคลมเนี่ย มันก็จะบอกว่ารู้สึกสั่นเอียงไปเอียงมาน้อยลง ซึ่งผมไม่ค่อยรู้สึกนะ แต่ว่าก็ก็อาจจะช่วยได้นะครับ แล้วก็ ไอ้ ตรงนี้มันจะมีสำหรับคนที่ ใช้เล็มกันจรอะไรเงี้ย มันก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถไปใช้เล็มแต่งหนวดอะไรได้ มีประโยชน์มาก แล้วก็ การ มันจะมีมันจะมีในกรณีที่ที่ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันจะหมด มันจะมีไฟ ไฟชาร์จอยู่ตรงนี้ ก็คือสามารถที่จะ เราเราจะรู้ได้ทันทีว่ามันกำลังจะหมดแล้วต้องไปชาร์จนะนะครับ วิธีการล้างก็คือก็แค่เอาอันนี้ไปจ่อน้ำแล้วก็อาจจะใส่สบู่เข้าไปสบู่แบบเป็นฟองๆเหลวๆนะแล้วก็ไปล้างแล้วก็เปิด ล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมใช้ตัวนี้มาก็ค่อนข้างสบายครับ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียว ก็ ลองหาดูครับประมาณสัก สองพัน บาท เดี๋ยวนี้อาจจะถูกกว่า ประมาณไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ลองหาดู Panasonic อี เอส สี่ศูนย์สามสาม เอส นะครับ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ